เจ้าสบายดีพี่น้องพบพ่อกันอีกแล้วกลับซองมวยบันดอนนะพี่น้องอันนี้คือแม่เทาใหญ่พี่น้องนี่ก็แม่เทาเพื่อนมาตนาพี่น้องสว่วนนี้แม่ของสาวม,มวยพี่น้องอันนี้คือพ่อใหญ่จอยพี่น้องเพื่อมานังเพื่อมาพบมาพ่อ,อกันโอ้ลมกัน

มาไฮมาหน้าพี่น้องจัดทังอีกคนเมื่อตัดปายก่อนจะกเ่าวจัดพวกก่อนกันจัดป้ายตัดปายก่อนนะมันจังบอ่ะมันจัง แเา็งเนี่ยไปจักคัดไว้แเป็งนั้ไว้บ่ได้ข้าแล้วแเป็งนั้นล่องอันนาลเป็นมอนมาโลุทำไมแต่ไม่รอไม่รอมันลงเขาบมกเขาตัดขางเบื้องหน้ามันตกขางเบื้องนี้อย่างแล้วจะว่ามันเหี่ยงไปเบื้องหน้าก็บหมจักมันจะมาเบื้องนี้ญาติได้ไหมมันเหี่ยงมาเบื้องนี้น่ะเบื้องตะปลายไหม่แล้มันเหี่ยงมาเบื้องนี้ มันหัเอาแไม่ไม่มไม่ปลายางนะานไม่่ะงายางนะน้เอาตัตอนว่าเพราะว่านี่ะมาลองเป็นมอนมันตกปก็หันกะมันเขามอโลอันน้าปลูกเลยนะหันไม่อันน้าม่บอกเอเจ้าสะไปดิพี่น้องขอบคุณนะกับวยอน้อพี่น้องฝากส่องด้วพี่น้องมบอนดนที่ไหนก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้พี่น้อง ม่ใหญ่เปินมาเจอกันพี่น้องเปนว่าผื่นกันพี่น้องเป็นว่าผื่นจะเป็นยังสาวเป็นว่าผื่นนะเป็นว่าผื่นเป็นเห็นทีเก็นเหันทา ปเผาไปเผาคนก่ตายเหรอะเมื venue, so Ein, no? ่อคืนเมื่อไงเมื่อเมืหมอหมดหมดวหายเลยเนาะหายแล้วคงเห็นักเห็นแง่จะแทเมื่อเมื่ออย่างถาเปนอางเผอื้อเมื่อคืนเม่งออกมานโอ้ยไปเผาเอื่อยฮะกลัมาอย่างหมดไปออกจากร้านนี่เ่านเ้นโอ้ยชุ่มมาว้าเุ่มมาว้าเจ้าชุกเจาคอ เดี вами, Legal, feet, mm ๋ยวปุกบปาฮะงอม่าย mm ังเด็ดังเด็ดาแพทกี like, them, so mm ่ขวดกอ่ะอย่างงงบุงนี่ด้วยปลาเหนียวหรือเล่าฝ่อปลาใบชิเจ้าว่ะเจ้าชูมาช่วงแม่ว่ะว่อุอ่ะไปทางอื่นแล้วมึงเห็นทาง้านซ้ายเราอ่ะบันจะบวห้งเงียงมากเลยถ่ายของเขาช่วงหันลงมาตรงลงบุ่งนี่ว่ะเออแม่เออแม่กองไปช่วยหน่อยฝ่อก็ยื่นนักโดนหัน คือค <ừ. S 1> <c ười> ืออยู่งาก็ลุกยกคือบ่มีหูง่ายบ่มีหูนี่แบบว่าถ้าหายสักคนเออหายสูเออบ่บทได้รูกแต่เต่าได้ตอนนั้นเนาะหายเงเ้ยนเช้าอยู่เช้า่นเราเรื่องเพ่นแต่ยังน้อยพี่น้องคนมาเผากาย่เขางยเนมาพบกันเลย่นเราขึ้นูุกันทั้ง เนเผาเอือก้อนเออโซเอือยยังพิกตำอื็โเหื่องป็นแต่นม่หน่อยเออบจอนขเจ้่างนี้เฮ้ยหัวขั้วหลังลงมาเ้นกับยางไหลั้วจะทางเหนือทางถายลออืหล้วครจมาจะหายมาจะหักก็หลอลงมานี้หลอแต่ยาวกบกอรเอืมเท้ากัะถูดี อัปตางหอยจอกเขอดำดาดจอกยางเด็กเขื่อดำมันจอกเราคยมึงเยำมันพา้ค่อันจับน่ัวเหอันแค่มืออะไรวาจิงซ่ิเพื้นขาเนี่เพินขาอย่างจุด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 อย่าอือแม่ค้จะไปหาไงอ่า กมุดมดมดไปมหมหมดเอ้ยแต่แมอันเอิ่กับ่ปคือพุยกัเจ้าเา่กับวเากัอไปมมันจะเป็นยังไปมาดมากอไงเหมือนลอ่จะดนลอเานัน

ไปบ้านไปงานบ่ได้ป่าน like like. ั like nt, oh, ่นกะอ้าวยินบป่านนกยลายอนบ่เบียบ่เบียโอ้เขาบ่เอาจักเื่อแนวบ้านเขาเจ้าปาายอาเาแล้วเฮาบ่กดิกโดนบ่เขาเจ้าไปเห็นน่ะเจ้าแห่งสิปวดเขาเจ้าเห็นอาการมกเขา่อตามามีอืเียาอันนั้นยังเนาะยังหนุ่มนะใครนี่ อันเาเ่าแล้วเขาิไปหานอไม้น้อตะเบงเขายังเด็กไปเขาจะตาเขาบกหเขาจะตายนาหามกินขันเขาบอหามาะไรกับอไรกินเออขนไปห่ยประแดงเขาบืนไปยุ่งายเอออีะเธอกเออเกบไต่ะเอหาหมงกออยู่กเดโอเคเดียวนงไปมือไปโมแบงมือเน่ไอไปกั เออเอาไม่เหรอเฮ้ยอ่าอืมอืมอืมเองนั่นไปเอาอยู่อันพระเชิญอ่าจากแม่คูได้ผลปัจจุกอไผร์นะก็โอเคหน่าโอ้ยกอไผร์เองนี่แะทางหนุ่มผลปัจจุกอไพร์เจ้าหลังจากที่แม่ใหญ่เพิ่นมาพบกันแล้วเพิ่นกรับว่าเพื้นกันแล้วเฮากันสิบมาอัปเดตเดทเนาะพี่น้องอัปเดตเทียงหน้าน้อยพี่น้องของบ่าวขวัญพี่น้อง ข้างนี้กะซ้อมมวยพี่น้องสาอมมวยแล้วกับบอบุญเพ่งพี่น้องเป็นมาดเพื่อนเอาเข่ามาดทรงพี่น้องเรามาทรงแนวกินเ้ากับเพากันเห็ดเทียง นาน้อยแต่ยังกับบอรยังบทันแล้วพี่น้องมาก็มาอัปเดตเบื่องเมื่อนี่ว่าสิเป็นเได้กะได้ซ้ำนี่เลยพี่น้องเจนไดกับบาขวัญกับขอฝากพี่น้องหมอยบันดอนด้วยพี่น้องสวยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องให้พวกข้าเห็ดลิปต่อไปเจนได้จังได้กับขอขอบคุณลงหนาพี่น้องหาสิจบขิปจะเพียงเทนี้ ได้ก็ขอขอบใจนะพี่้องเนาะ